สวัสดีครับมาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน เริ่มที่แผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียม เราก็จะเห็นว่ากลุ่มเมฆเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศพวกทางด้านทะเลอันดามันประเทศเมียนมาแล้วก็ทางด้านอ่าวไทยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ทางด้านทะเลจีน ใต้ตอนกลางแล้วก็ทางด้าน เวียดนาม บนนะครับประเทศไทยโดยรวมก็มีกลุ่มฝนปกคลุมค่อนข้างเยอะ เมื่อเรามาดูฝน วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเห็นว่าฝนเนี่ยจะค่อนข้างเยอะเลยทางด้านตะวันตกของประเทศ ทางด้านอ่าวไทยด้านรับลมนะครับแล้วก็ทางด้านประเทศลาว ซึ่งก็จะมีลักษณะของตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับโดยหนักมากเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านรับลมพวก จันตราดระนองพังงานะครับ เมื่อเรามาดูคลื่นลมเราก็จะเห็นว่าทางด้านอันดามันเนี่ยคลื่นค่อนข้างสูง สองถึงสาม เมตรถ้ามีฝนก็มากกว่าสามเมตร ซึ่งอันนี้เราก็จะเตือนเรือโดยทั่วไปแล้วก็เรือเล็กงดออกจากฝั่งสำหรับอ่าวไทยตอนบนเนี่ยก็ประมาณสองเมตรถ้ามีฝนก็มากกว่าสองเมตรซึ่งก็ค่อนข้างแรงอยู่แล้วฝนก็ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็การเดินเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้เราก็มีประกาศเตือนของกรมอุตุเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน ฉบับที่สองมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มิถุนายน ซึ่งในเนื้อความเนี่ยก็จะพูดถึงว่ามรสุมเนี่ยที่พัดปกคลุมประเทศไทยเนี่ยมีกำลังค่อนข้างแรง แล้วก็จะมีแนวร่องมรสุมเนี่ยพัดผ่านทางด้านภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำ อยู่ทางด้านทะเลจีนใต้ตอนกลางซึ่งมีแนวโน้มกำลังแรงขึ้นเนี่ยซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีหนักหลายพื้นที่อาจจะมีหนักมากบางแห่งได้นะครับ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านที่ลุ่มนะครับแล้วก็ ในการสัญจรผ่านเนี่ยก็เพิ่มความระมัดระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้นะครับ ฝน แผนที่เสี่ยงภัยฝนนะครับหนักถึงหนักมากวันนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ทางด้านภาคอีสานนะครับ แล้วก็ทางด้านรับลมที่มีหนักมากเนี่ยก็จะมีทางด้านนครพนมอำนาจเจริญอุบลราชธานีจันทร์ตราด ระนองพังงานะครับที่มีหนักมาก ส่วนในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยก็ ลักษณะคล้ายๆวันนี้นะครับแต่ว่าก็จะมีเพิ่ม หนักทางด้านภาคเหนือหนักมากเนี่ยก็อยู่ทางด้านตะวันออกของภาคอีสานแล้วก็จันทร์ตราดระนองนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยแนวร่องก็ดูแนวโน้มเคลื่อนขึ้นไปนะครับฝนตกหนักก็ส่วนใหญ่อยู่ทางด้านภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนนะครับ แต่ว่าฝนหนักมากก็จะยังอยู่ทางด้านรับลมพวกระนองจันทร์ตราดนะครับ สำหรับคลื่นลมเนี่ยช่วงนี้ทางด้านอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรง สองถึงสาม เมตรนะครับถ้ามีฝนก็มากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยเนี่ยก็ หนึ่งถึงสอง เมตรถ้ามีฝนก็มากกว่า สอง เมตรนะครับก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝน เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งนะครับ เมื่อเรามาดูพยากรณ์อากาศในรายภาคนะครับซึ่งในรายภาคเนี่ยก็จะเหมือนกับแผนที่เสี่ยงภัยนะครับเริ่มที่ภาคเหนือวันนี้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ฝนทางด้านแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่น่านพิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากกำแพงเพชรนะครับอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีหนักถึงหนักมากบางแห่งได้นะครับโดยส่วนใหญ่ก็เน้นตอนล่างๆแล้วก็ด้านติดทางด้านประเทศลาวฝนหนักมากเนี่ยอยู่ทางด้านนครพนมอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศา ภาคกลางวันนี้ให้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีหนักบางแห่งได้อยู่ทางด้าน กาญจนบุรีราชบุรีนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีชัยนาทนะครับอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา ภาคตะวันออกวันนี้ให้ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ทางด้านนครนายกปราจีนสระแก้วชลบุรีระยองจันทร์ตราด จะมีหนักมากอยู่ทางด้านจันทร์ตราดนะครับอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ให้ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีหนักบางแห่งได้อยู่ตอนกลางๆพวกชุมพร ประจวบสุราษฎร์ธานีนะครับอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันตกวันนี้ให้ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับค่อนข้างเยอะจะมีหนักถึงหนักมากบางแห่งได้ส่วนใหญ่ก็หนักมากเนี่ยอยู่ทางด้านระนองพังงานะครับจังหวัดอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นตกหนักนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ให้ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา จบการรายงานลักษณะอากาศจากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีครับ